เนี่ยคนที่ไหนของเขา
อืมต้นคือเดิมเป็นคนพัทลุงแต่ว่ามาอยู่ภูเก็ต
มารับราชการอยู่ภูเก็ต
มารับราชการอยู่ที่ภูเก็ต
เอาไปทำอะไรอะนะ
เป็นตำรวจ
เป็นตำรวจครับ
อ๋อดีเลยดีเลยปลดเกษียณแล้วเหรออ๋อมามาผมเคาะให้มาหันหลังมาปะ
ก็เหมือนกับว่าโดนคุณใส่มั้งว่า
เอาโดนคุณใส่เหรอเออ
น่าจะเพราะว่าเอาออกได้หมด
เอา
แล้วมันก็เจ็บเข่าด้วย
ทั้งคู่นั่นแหละค่ะ
เอาเดี๋ยวผมเคาะหลังแล้วมันจะไปทั้งตัวเลยหันที่มาเคาะหลังให้นะหันหลังทั้งคู่เลยนะป่ะนะเออหันหลังไปไปยิกขาเลยนะมันจะได้ขับออกไป
เนี่ย
เออทีนี้พ่อแม่พี่น้องที่มานั่งอยู่ในนี้ไม่ต้องกลัวนะ เพราะว่ามันขับไปในอากาศหรือขับไปกับคนที่ทำของเรามานั่นน่ะนะฮะมันไปไปสองอย่างเลยนะฮะเลือกเอาเราจะเอาไปตรงไหน <laughs> ไม่มีเข้าตัวพวกเรา เออ เออเอาเคาะให้นะป่ะนะปวดตรงไหนเจ็บตรงไหนเอาก่อนทำพิธีน่ะปวดตรงไหนป่ะ
ครับ เจ็บ
เขาข้อเท้า
เข่าแล้วก็แข้งอะไรที่ในท้องด้วยมัน
อ๋อมัน
มันมันรู้
มันวิ่ง
เข้ามา
มันมันมัน
ค่ะมัน
มันวิ่งมันวิ่ง
รู้สึกว่ามันน่าจะ
เออเออ
วิ่งอะค่ะ
น่าจะเราก็ไม่รู้
เออ
คิดว่าน่าจะ
โอเคแล้วเราไปหาอาจารย์มาหรือยังให้ท่านแก้
คุณใส่
ก็ไปเขาก็บอกไปหาครูหมอโดราเลยเขาก็บอกมาว่า
เขาบอกว่าน่าจะโดนของเนี่ยค่ะ
เนี่ยน่าเนี่ยโดนของอย่างอย่างเนี้ยแต่ว่า
แต่ว่าเขาก็ออกทีเดียวไม่ได้
มันมันติดช่วงเข้าเข้าพรรษาก็ก็
เขาปฏิบัติไม่ได้เต็มที่
ดำเนินการมันยังไม่ได้เต็มที่
อืมเอาเอาเอา
แต่ว่ารู้ไง
เออเอาเคาะแล้วเคาะแล้วป่ะเออไปทำสักคนละสามร้อยนะ
ค่ะ
อุทิศงูมดปลวกพญานาคดำเจ้ากรรมนายเวรทั้งหมด
อ่าครับ
แล้วก็ลิงแล้วก็ผีไตโหงด้วย แล้วก็หุ่นผีด้วยเนาะ
เยอะจัง
เยอะสิป่ามันก็เลยปวดไงใช่ไหม
อ่า
มันปวดหลายจุดปวดกี่ปีแล้ว
ก็ แต่ว่าที่มัน
เอ้าเดินดูเดินดู
ที่มันเพิ่งเป็นก็ประมาณเดือนสอง
เอาสร้อยสร้อยให้แฟนป๋ามั่งสร้อยสร้อยให้ป๋ามั่งเอาเดินดูนะป๋านะเป็นไง หายปวดหรือยังถ้ามันโล่งหายปวด อย่าไปสงสัยมัน มันขับออกมาหมดแล้ว
ก็เบาๆไป
เออ
เบาๆ
ดีแล้วศูนย์ถึงร้อยโลกี่เปอร์เซ็นต์แล้วป๋าเออ
จริงจริง ๆ ต้องดูสักพักก่อน
เออตอนถ้าเราดูว่า ฟังให้ดีไอ้พวกนี้เป็นวิทยาศาสตร์ ถ้าก่อนทำอ่ะเราปวดตรงไหน แล้วถ้าถ้าผมเคาะหรือทำพิธีปุ๊บแล้วมันหายเจ็บหายปวด นั่นมันคือวิทยาศาสตร์แล้ว เราลองเช็คดูลองเดินดูป๋าตอนนี้หาจุด
มันก็ นั่ง
เออ
นั่งยอง
มันไม่สุดอะค่ะนั่ง
แต่ลองนั่งลองนั่ง
ยอง
ไม่ได้
ยองยองยองไม่สุดครับ
ก่อน เออ ลองนั่งก่อน
คือมันนั่งได้แค่แค่เนี้ย
เออ มันฟิตฟิตกางเกงยีนหรือเปล่าป๋า
ไม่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 
เออ เออ
มันจะเจ็บที่ในเข่า
เอออ่าตอนนี้มันยังเจ็บอยู่ไหมเอามาเจ็บมามาลูบหน่อย เออ
มาไกล
เออมาไกล
ไอ้นี่มันล้มรถด้วย
เออล้มรถด้วยโอเคโอเค
อ่า ขี่ chopper แล้วก็ล้ม
เออเออดีแล้วดีแล้วป๋าเอาลองลองลองนั่งใหม่ป๋าลองนั่งใหม่ให้มันโล่งมันอะไรมันดีขึ้น เอาเอาแค่ดีระดับหนึ่งก็ใช้ได้แล้ว
เนี่ย
เออ ค่อยๆทำไป
คือ มัน
เออ
มันลงมาเต็มที่
เออ ไม่เป็นไร ดีขึ้นหรือยังล่ะ ความรู้สึกเราอ่ะ
มันเบานิดหนึ่ง
เอาดีแล้วไปทำบุญดีกว่าป๋า
ครับ
นะไปทำบุญเดี๋ยวจดให้เนาะอ้าวเอาพี่มั่งตรงนี้เพาะมั่งปวดตรงไหน
ครับ
จุดที่ปวด เออ หลังใช่ไหมอ้าวสร้อยมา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 
มันเดินมันหนึ่ง
เอาไปขอป๋าไปขอพ่อคุณพ่อร่ำรวยนะเอาให้หายไวๆเลยนะเอาเป็นไงโล่งไหม
เป็นสังค่ะ
เออ เอาพี่ผู้หญิงเป็นไง หายหายปวดยัง
ค่ะมันเบา
เบาแล้วนะ เอานุ่น สัมภาษณ์หน่อยนุ่น มันศูนย์ถึงร้อยมันได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
ก็ประมาณเจ็ดแปดสิบแล้วค่ะมันดีขึ้นเพราะว่า
ร่างกายเราอะ เออเอาไปขอพรนั่นนะ
ปกติถ้าก้มอะมันจะตึง
เออ
ดีขึ้น
มา